กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการตื่นตื่นตื่นโดยดร.เจสุภา Benz Thonglor ซึ่งท่านได้สำเร็จการศึกษาทางด้าน Religious Studies จากมหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้ดร.เจสุภามีอะไรจะนำเสนอบ้างขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังนะคะ และรวมถึงท่านผู้ชมด้วยถ้าชมทาง YouTube หรือว่าโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในรูปแบบที่แปลกไปนิดนึง เนื่องจากมีเหตุการณ์จำเป็นเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยของผู้ที่มาทำเรื่อง production เรื่องอะไรก็เลยเหลือดิฉันคนเดียวไม่ได้พี่แอดป่วยเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเนื่องจากดิฉันต้องการที่จะไม่ให้มันเกิดการขัดตอนในการที่เรา นำเสนอธรรมะในรูปแบบที่เรียกว่าใช้กับชีวิตประจำวัน เผื่อจะมีบางท่านคิดถึงดิฉันบ้าง ดิฉันก็เลยคิดว่าถ่ายทำไปก่อนอย่างน้อย ก็อยู่เป็นเพื่อนกับท่านผู้ฟังที่ติดตามงานของดิฉันอยู่นะคะ โดยวันนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าเราน่าจะมานั่งคุยกันเรื่องว่าอะไรนะที่มันเป็นมงคลกับชีวิต ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตั้งแต่ก่อนพุทธกาลด้วยซ้ำเนี่ยนะคะ ประมาณ 12 ปีค่ะท่านผู้ฟังคะ เทวดาเนี่ยก็นั่งคุยกันแบบชนิดที่เรียกว่าเกือบจะถกเถียงเลยว่าอะไรที่มันเป็นมงคลจริงๆของชีวิตนะคะ 12 ปีก่อนพุทธกาล โดยมีดิฉันไปอ่านมาจากเพจของฝรั่งนะคะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะว่าไม่ได้เช็ครีเช็คอีกทีหนึ่งกับอรรถกถาจารย์ว่าเกิดจากการที่ว่า ท้าวสักกะท่านอยากจะให้หยุดในเรื่องที่ถกเถียงกัน ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะรอท้าวสักกะท่านมีฤทธิ์นะคะ ท่านก็ทราบว่ารออีก 12 ปีจะมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดในโลกนี้แล้วรอที่จะไปถามท่านว่ามงคลจริงๆเนี่ยมันคืออะไร ที่สำคัญก็คือเขาสงสัยกันค่ะว่ามงคลจริงๆมันคือได้ยินเสียงเพราะๆไหมได้เห็นรูปดีๆไหมได้มีกลิ่นหอมๆไหมก็คือไอ้รูปรสกลิ่นเสียงต่างๆเนี่ยนะคะที่เราทั้งหมด พวกเราคนที่มันเป็นพวกมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ย ชอบที่จะ หาคำตอบพวกนี้ให้กับชีวิตตัวเอง ว่าฉันเกิดดีนะ ฉันถึงได้มีบ้านสวยๆอยู่ ฉันเกิดดีนะเนี่ยวันนี้เลยมีคนเลี้ยงอาหารแหม ระดับ เชฟ มิชลิน 5 ดาวขึ้นไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย ในตอนหลังที่พระพุทธองค์ท่านทรงให้ สิ่งที่เรียกว่าเป็นมงคลนี้กับ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่เลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มันกลายเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยฝึก จิตของเราภายใน ซึ่งดิฉันเคยคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปหลายๆครั้งแล้วในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเรื่อง กิเลสกรรมวิบากเป็นวงเล็กนะคะ วงใหญ่ก็เคยคุยแต่ว่าต้องย้อนกลับมาคุยกันใหม่เรื่อยๆธรรมะฟังเรื่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้ในเรื่องของการที่ท่านพูดในเรื่องมงคลเนี่ย มันเป็นการคลายเกลียวของปฏิจจสมุปบาทที่เราว่ายากๆนั้นนะคะ คือการเวียนว่ายตายเกิดของเราเนี่ย เราจะทำยังไงกับการคลายเกลียวนี้ มงคลสูตรซึ่งเป็นพระสูตรที่อยู่ในขุททกนิกายนะคะ เป็นคาถา ตัวเนื้อหาตัวนิทานเรื่องต่างๆก็มีในพระสูตรอื่นๆนะคะ แต่ว่าในขุททกนิกายเนี่ยเป็นคาถาซึ่งบางท่านก็สามารถที่จะสวดได้แล้วในทำนองที่เรียกว่าเคยยะนะคะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันไม่ได้จะมาสวดให้ฟัง ซึ่งท่านเข้าไปใน Google ท่านก็หามงคลสูตรได้นะคะ ภาษาดีๆที่เป็นอะไรที่คนทั่วไปพวกธรรมะธรรมโมเขาใช้กันเขาจะพูดว่ามังคละสุตตะอะไรก็ไม่เป็นไรเราจะ เรียกว่ามงคล38อะไรก็ได้ อันนั้นเป็นเรื่องของคนไทย จริงๆแล้วเนี่ยคำว่า38เนี่ยคนไทยเป็นผู้พูด เนื่องจากเราจะได้จำง่ายๆ แล้วเราก็จะได้ทราบว่ามีอะไร ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยก็มีอยู่ประมาณ10หมวดนะคะ แต่ละหมวดก็จะถูกแต่งเป็นคาถาทั้งหมด4บรรทัดนะคะ คาถาเขาก็จะจบลงด้วย8คำ 1ใน1บรรทัดก็จะจบลงด้วย8เขาเรียกอะไรนะคะ8 count นับ8 count นะคะ เช่น อะเสวนาจะปะลานัง บัณฑิตทิตา อะไรพวกนี้เดี๋ยวท่านลองไปนับดูมันก็จะได้8พอดี แต่ดิฉันจะยังไม่ไปถึงตรงนั้นในวันนี้ เป็นการให้น้ำจิ้มกับท่านผู้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วมงคลสูตรนี้เป็นเรื่องการคลายเกลียวปฏิจจสมุปบาท แปลว่าอะไร การคลายเกลียว คลายเกลียวหมายถึงการที่ เราจะคลี่มันออกมา เพราะว่าปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นเรื่องของการที่เราจะพ้นไป แห่งสังสารวัฏนี้ การคลายเกลียวเนี่ยที่สำคัญที่สุดเราจะต้องมีคุณธรรมรองรับเป็นพื้นอยู่ คุณธรรมที่ว่านั้นก็คือศีลต่างๆนะคะ ทีนี้ศีลเนี่ยมันก็มีหลายชนิด ศีล5ศีล8ศีลของพระอริยะเจ้าว่าไป เราไม่ได้พูดกันเรื่องอย่างนั้นในความหมายที่ว่าเราจะต้องมานั่งท่องศีล5ศีล8แต่เรากำลังพูดว่ามนุษย์ต้องมีคุณธรรม ต้องมีเสียง เรียกว่าอะไรคะ มีศีลที่ดีในการที่เราจะปฏิบัติตนเป็นเหมือนพื้นดินนะคะ ที่มั่นคงพอ เพราะว่าในการที่เราศีลเราไม่พอเนี่ย เราจะเพิ่มคุณธรรมของเราขึ้นไปให้สูงขึ้น จนถึงขั้นที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราได้พบกับนิพพาน ซึ่งเรียกว่านิโรธะเนี่ย คำว่านิโรธะ นิโรธะ มันก็บอกอยู่แล้วว่ามันมาจากคำสองคำคือนิกับโรธะ นิก็แปลว่าไม่นะคะ no หรืออะไรภาษาอังกฤษนะคะ รากศัพท์ของภาษาส่วนมากก็จะมาจากที่เดียวกัน โรดะ ก็แปลว่าการที่อยู่ในเหมือนคล้ายๆกับถูกขังคุกอยู่ หรือถูกบ่วงต่างๆรัดรึงเราอยู่ หรือเครื่องปิดกั้นต่างๆที่ไม่ให้เราไปถึง สิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ เราตัด บ่วงตัดสิ่งต่างๆให้มันไม่ เกิดขึ้นกับชีวิตเรา ข้อธรรมที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเจริญสติให้เป็นที่เราเรียกว่า สติสัมปชัญญะนะคะ ดิฉันถึงใช้คำว่าเป็นการคลายเกลียวปฏิจจสมุปบาท ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เมื่อเข้าใจการทำงานของกงกรรมกงเกวียนละกัน เป็นภาษาง่ายๆ เมื่อเราเข้าใจมันเนี่ยเราจะคลี่ความเป็นตัวตน คลี่ความเป็นผู้ที่ถูกขังคุกอยู่ หรือคลี่สิ่งที่ปิดกั้นเราให้ได้เห็นความจริง เพราะว่าพระนิพพานเนี่ยเป็นเรื่องที่มันมีอยู่จริง และเราก็ถึงได้ไม่ได้ยากนะ เพราะพระพุทธองค์ท่านทรงสอนไว้ แต่พวกเราชอบคิดกันว่ามันเป็นเรื่องยากมาก แล้วก็เราเป็นคน กิเลสหนาปัญญาน้อย เราไม่มีทางที่จะสำเร็จได้หรอก นิพพานชาตินี้ไม่มีหรอก หรือแม้ว่านิพพานไม่มีจริงหรอก หรือแม้ว่า ฉันทำดีไม่ได้ทำชั่ว ไม่ได้ทำอกุศล ฉันก็พอแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นคำพูดที่เปล่านะคะ เป็นคำพูดที่เปล่า ท่านสอนเราอย่างที่ดิฉันเคยพูดไปในพระสูตรก่อนๆ ท่านสอนเราเพราะว่าท่านรู้ว่ามีคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยอยู่ ท่านจึงสอนที่ดิฉันพูดเรื่องบัวสามเหล่านั้น เพราะฉะนั้นมงคลสูตรเนี่ยจะเป็นพื้นฐาน ซึ่งดิฉันจะค่อยๆปล่อยออกมา อาจจะเป็นทีละคาถาหรือสองคาถาเพื่อสอนเรา พวกเราไม่ใช่ดิฉันสอนท่านนะคะ แต่ว่าพระพุทธองค์สอนเราว่าถ้าเราปฏิบัติตัวอย่างนี้นั่นแหละเป็นมงคล และมงคลที่ว่านี้แหละที่จะทำให้ท่านพบกับ ความสวัสดี ซึ่งความสวัสดีนี้ก็มาจากคำบาลีว่าโสถิ ซึ่งเรากลับคิดว่ามันเป็นคำธรรมดาธรรมดา แต่ไม่ใช่ กลายเป็นว่า คำนี้ไม่ใช่คำธรรมดา เพราะการที่เราจะเอาชนะอะไรต่างๆได้ชีวิตเราต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล ต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นคุณธรรม ต้องอยู่กับคำสอนที่สามารถที่จะตัดวงจรของการที่ถูกคุมขังที่ดิฉันนำคำว่านิโรธะมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันเนี่ยนะคะ ถ้าฟังทางหรือดูทาง YouTube ก็อาจจะให้ทางทีมงานท่านแยกให้ดูนะคะว่านิแปลว่าไม่นิโรธะแปลว่าเครื่องคุมขัง เครื่องกั้น หรืออะไรก็ตามที่ปิดกั้นชีวิตปิดกั้นชีวิตเรานะคะ ไม่ให้พบกับความสุขความเจริญต่างๆ และใครที่ดำเนินรอยตามวิถีชีวิตที่เป็นมงคลต่างๆนี้เนี่ยนะคะ เรื่องต่างๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่หายากในขณะนี้ที่เราประสบอยู่ การบ้านการเมืองที่มีแต่ความวุ่นวาย และเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความเห็นต่างๆ ให้กับบ้านเมือง คนนี้ถูกคนนั้นผิด คนนั้นไม่ออกนโยบายมาอย่างนี้ คนนี้ ทำอะไรกับต่างๆกับชีวิต ทำให้เราต้องประสบพบกับความ ไม่มีความสุข ไม่พบกับโสติทั้งหลายทั้งปวง หรือครอบครัวที่มีปัญหา มีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจรำคาญใจ ลูกหลานเป็นคนที่ไม่สามารถที่เราจะสอนให้เขาได้อย่างใจเราได้ สิ่งเหล่านี้นี่จะเป็นเรื่องที่ไม่เรียกว่าเอาเข้ามาอยู่ในสมการของการที่เราจะประพฤติตนเดินตามมงคลสูตร 38 ประการที่ดิฉันได้กล่าวนี้นะคะ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ คล้ายๆกับการโฆษณานิดหน่อยว่า ตามดิฉันมานะคะ ตามมาฟังว่าสิ่งที่ดิฉันกำลังที่จะถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นการดำเนินชีวิตที่ตัดโควิดทิ้งไป ตัดเศรษฐกิจทิ้งไป ตัดการเมืองทิ้งไป เหลือชีวิตเราที่หายใจอยู่ แล้วเราสามารถ ศึกษามันได้ในใจเราว่า ข้างในใจเราคุณธรรมเขาครองอยู่หรือเปล่า สติสัมปชัญญะเขาครองจิตท่านอยู่หรือเปล่า ถ้าเขายังครองอยู่ ไม่มีอะไรทำอะไรท่านได้เลยค่ะ ชีวิตท่านจะพบกับความสุขสงบและสวัสดีตลอดกาลค่ะ วันนี้จบสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ค่อยใช่นิสัยดิฉันเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นสาระที่เราฟังเล่นๆ 10 นาที ในแต่ละวันนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ แล้วพบกัน episode ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ